สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ที่เจ็ดนะครับ คลิปที่เจ็ดของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ มีสูตรสองตัวล่างสิบสองคู่ตรงๆนะครับมาฝากนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติที่ผ่านมาก็ สิบงวดเข้ามาสิบงวดนะครับ เราจะไปลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อเป็นงวดที่สิบเอ็ดหรือเปล่านะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่สิบเอ็ดหรือเปล่า วิธีคิดเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ทีหลังนะครับอันนี้ผมได้มาบวกไว้แล้วนะครับ เราไปดูสถิติย้อนหลังกันสัก สามงวดนะครับ งวดเดี๋ยวเราไปทำงวดที่สี่พร้อมกันนะครับ วิธีคิดเดี๋ยวค่อยไปทำ งวดวันที่สิบหกทับสี่พร้อมกันนะครับ นี่นะครับผมทำไว้แล้ววิธีคิด ตัวเลขนะครับแต่วิธีคิดเดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นไปมายังไง สำหรับสูตรเลขเด่น เด่นล่างที่ผมว่าจะ วางให้ชม ก็เดี๋ยวหลังจาก วางสูตรนี้ก่อนนะครับถ้าเวลามัน เหลือพอผมจะเอามาให้ชมนะครับถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราก็ดูกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาเน้นกันดูกันสองตัวล่างตรงๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป จับชนกับ สูตรที่ผมให้ไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจับชนกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ สูตรที่แล้วมันเข้ามาแปดงวดนะครับงวดที่แปดมันเป็นตัวกลับ สูตรนี้สิบงวดเราจะลุ้นกันงวดที่สิบเอ็ดนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งทับสามนะครับผมทำได้หลักสิบนะครับหลักสิบล่างนะครับผมจะใช้สี่ตัวนะครับหลักหน่วยล่างผมจะใช้เด่นสามตัวนะครับ เมื่อมาจับคู่กันแล้วก็จะได้สิบสองคู่ตรงๆนะครับ โดยงวดวันที่หนึ่งทับสามนะครับหลักสิบผมได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แปดนับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสี่แต้มนับเพิ่มสี่แต้มนะครับผมจะได้หลักสิบสี่ตัวคือแปดเก้าสามเจ็ดนะครับผมจะวาง ไว้ สามแถว แนวตั้งสี่แถวแนวนอนนะครับ แปดเดี๋ยวก่อนนะครับผมขอทวนนิดนึงมันจะงงๆนะครับ หลักสิบ แปด แปดแปด เก้าเก้าโอเคครับ วาง แปด เก้า สาม เจ็ดนะครับแถวที่หนึ่ง แถวที่สองแปดเก้า สาม เจ็ด แปด เก้า สาม เจ็ดนะครับนี่คือหลักสิบนะครับ หลักสิบล่าง แบบสี่ตัวนะครับแล้วก็วางไว้สี่สี่แถวแนวนอนนะครับ อ่าสามแถวแนวตั้ง ส่วนหลักหน่วยเราใช้สามตัวนะครับ ก็ จะเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดกันอีกทีนึงนะครับ เจ็ดบวกหกบวกเก้าบวกหนึ่ง เลขหนึ่งคือเลขคงที่นะครับ สิบสาม ยี่สิบ สิบสาม บวกเก้ายี่สิบสองบวกหนึ่ง สิบสามบวกเก้า สิบสามบวกเก้ายี่สิบสองยี่สิบสามดึงหน่วยมาวางนะครับ สาม ได้สามได้สี่ได้ศูนย์นะครับนับ ผลลัพธ์นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนับเพิ่มหกแต้มนะครับหลักหน่วยเราได้สามสี่ศูนย์นะครับเราก็ไปวางไว้หลังหลักสิบนะครับ ก็จะเป็น แปดสามแปดสี่แปดศูนย์ นะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ สามสาม สามสี่ สามศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์นะครับอ่าเราก็ไปดูผล งวดวันที่หนึ่งมีนาเลขที่ออกนะครับ แปดสามห้าห้าสามแปดสองตัวล่างคือ เจ็ดสามนะครับอ่าเจ็ดสาม เจ็ดสามนี่นะครับเจ็ดสาม เข้าตรงๆนะครับตามสถิตินะครับตามสถิติ แถมสองตัวบนตัวกลับอีกหนึ่งคู่นะครับ เราไปดูงวด ถัดไปนะครับงวดวันที่ สิบหกทับสามนะครับสิบหกทับสามหลักสิบเราได้ศูนย์บวกหกก็ได้หก เจ็ดหนึ่งห้านะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสี่แต้มนับเพิ่มสี่แต้มเราก็ได้หกเจ็ดหนึ่งห้านะครับงวดวันที่สิบหกทับสามนะครับ หก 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ห้านะครับหลักสิบสามหลักสิบสี่ตัวนะครับหลักสิบสี่ตัว อ่าแล้วเราไปดู หลักหน่วยนะครับหกบวกเก้าบวกสองบวกหนึ่งนะครับ สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ ดึงเศษมาวางครับได้แปดเก้าห้านะครับแล้วก็ไปวางไว้ หกแปด หกเก้า หกห้านะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เอ่อหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งห้านะครับ และ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าห้านะครับ เราไปดูผลของเอ่องวดวันที่ สิบหกทับสามนะครับเลขที่ออกก็คือ แปดเก้าศูนย์สี่สองสองนะครับแปดเก้าศูนย์สี่สองสองสองตัวล่างเลขที่ออกคือหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้านะครับ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ หนึ่งเก้านี่นะครับ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้า เราไปดู งวด วันที่หนึ่งทับสี่ งวดที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่ผ่านมา ก็หลักสิบเราได้ แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะครับหลักสิบแบบสี่ตัวเราได้หนึ่งสองหกศูนย์นะครับ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับ สอง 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 หก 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 ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยเจ็ดบวกสามบวกสี่บวกหนึ่งนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบ สิบสี่ สิบห้านะครับดึงเศษไปวาง ได้ห้าหกสองนะครับห้าหกสองเราก็ไปวางไว้หลังหลักสิบนะครับ ก็คือจะได้ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง สองห้า สองหก สองสอง หกห้า หกหก หกสองนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สองนะครับ อ่าเราไปดูผลของงวดวันที่ หนึ่งทับสี่เลขที่ออกนะครับ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะครับสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างคือศูนย์ห้านะครับ หลักสิบเราเลขศูนย์ เลขหลักหน่วยเข้าเลขห้านี่นะครับอ่าศูนย์ห้า อยู่นี่นะครับศูนย์ห้า เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆเข้าตรงๆมาสิบงวดติดนะครับพี่น้องเข้ามาสิบงวดติดเราไปลุ้นกันแต่เราเราเราทำสถิติ ให้ดูแค่สามงวดนะครับเราไปทำ งวดที่ วันที่สิบหกพร้อมกันนะครับโดยวิธีคิดตัวนี้นะครับตัวนี้ เราไปดูนะครับ แผนผัง ของมันนะครับ แผนผังของตัวเลข ใช้รางวัลที่หนึ่ง อ่า สองตัวล่าง สามตัวครั้งที่หนึ่งสามตัวครั้งที่สองสามตัวครั้งที่สามสามตัวครั้งที่สี่มาเขียน ตามลำดับให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเราไปดูวิธีหาหลักสิบตัวที่หนึ่งนี้นะครับตัวที่หนึ่งนี้ วิธีวิธีหาหลักสิบตัวที่หนึ่งนี้นะครับ ก็คือ ผมจะใช้ หลักหมื่นนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนี้นะครับ บวกกับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งแล้วไปบวกด้วย หลักสิบของสองตัวล่างนะครับ ก็เจ็ดบวกสองบวกสองบวกศูนย์นะครับ ก็จะได้สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับตัวที่สองนี้นะครับตัวที่สอง ก็จะมาจากการใช้ หลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับ นำไปบวกกับหลักร้อยสามตัวล่างล่างครั้งที่สองสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ห้าบวกสองบวกสองบวกแปดบวกสามนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็น เจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับนี่นะครับ เมื่อเรานำมาบวกกันแล้วผลลัพธ์เราจะนับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสี่แต้มนับเพิ่มสี่แต้มนะครับ เราได้ ตัวที่หนึ่งได้หนึ่งตัวที่สองได้ศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้ได้หนึ่งนะครับนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสองนับเพิ่มสี่แต้มเป็นหกนับเพิ่มอีกสี่แต้มเป็นศูนย์นะครับ หลักสิบ งวดวันหลักสิบล่างแบบสี่ตัวงวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกนะครับสิบหก ทับสี่เราได้ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับ สอง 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 หก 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 ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับหลักสิบล่างแบบสี่ตัวเราได้ หนึ่งสองหกศูนย์นะครับหนึ่งสองหกศูนย์ อ่าเราไปดูเราไปหาค่าของ หลักหน่วยนะครับหาค่าของหลักหน่วย วิธีคิดนะครับวิธีคิด ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งมันจะมาจาก การที่ผมใช้ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักพันของรางวัลที่หนึ่งแล้วไปบวกด้วยหลักหน่วยสองตัวล่างนะครับก็จะออกมาเป็นเลขตัวที่หนึ่ง ค่าของตัวนี้นะครับ ค่าของตัวนี้ ส่วนค่าของตัวนี้นะครับมันจะมาจาก ผมใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันห้าครั้งแล้วไปบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ เจ็ดบวกกันห้าครั้งได้สามสิบห้าบวกกับ หลักสิบคือเลขห้า ห้าบวกห้าก็จะได้ศูนย์นะครับคือ ค่าของตัวนี้นะครับ ส่วนค่าของตัวนี้นะครับก็จะมาจากการที่ผมใช้ หลักร้อยครั้งที่สามนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามแล้วไปบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวก สามเก้าอ่าสามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าสิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสองนะครับนี่นะครับส่วน เลขตัวนี้คือเลขคงที่นะครับ เมื่อเรานำไปบวกกันแล้วได้ ได้ผลลัพธ์เราก็นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนับเพิ่มหกแต้มนะครับเราก็จะได้หลักหน่วยล่างแบบสามตัวนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกทับสี่นะครับหลักหน่วยล่างเราแบบสามตัวเราได้หนึ่งบวกศูนย์บวกสองบวกห้าเออบวกหนึ่งครับ อ่าก็ สามสี่ได้สี่ห้าหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ไปจับคู่เป็น หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหนึ่งนะครับ หกสี่ หกห้า หกหนึ่งนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งนะครับอ่า สำหรับงวดวันที่ สิบหกทับสี่นะครับ สองตัวล่างสิบสองคู่ตรงๆสูตรใหม่สถิติเข้ามา สิบงวดติดนะครับเราไปลุ้นให้มันเดินต่อกันแบบยาวๆนะครับ เออ เราไปลุ้นกันให้มันผ่านงวดที่สิบเอ็ด นะครับ เดินต่อไปแบบยาวๆนะครับ แล้วเราก็ เราก็จะเอาไปจับชนกับสูตรที่ผ่านมานะครับสูตรงวดที่ผ่านอ่าคลิปที่ผ่านมานะครับ เรามาจับชนสองสูตรนะครับจับชนสองสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราไปดูเลข เลขตัวตรงมัน ไม่มีตัวชนนะครับ สำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมามันมันเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ นี่นะครับ เข้าตัวกลับเราไปลุ้นเราไปลุ้นกันนะครับว่า มันจะกลับมาตรงหรือว่ามันจะเข้าตัวกลับอีกนะครับ อันนี้เราไปจับจับชนก่อนจับชนสองสูตรนะครับจับชนสองสูตรนี้นะครับ อ่า สูตรหกตัวเราได้หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์นะครับสูตรสิบสองตัวเราได้หนึ่งสี่สองสี่หกสี่ศูนย์สี่ หนึ่งห้าสองห้าหกห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เลขที่ชนก็คือ เอ่อ ชนแต่มันกลับกันนะครับ เราจะว่ามันชนตรงไหน ผมก็ลืม ผมก็ ไม่ได้รีบนะครับแต่พูดเหมือนรีบครับ เออ นะครับเลขที่มันเด่นชนเด่นก็คือ เอ่อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สองสูตรหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ สำหรับสองสูตรนี้นะครับมันก็จะชนกันอยู่สอง สองชุดนะครับไปกลับเป็นสี่คู่นะครับ ไปกลับเป็นสี่คู่ อ่า สำหรับเลขเด่นนะครับเลขเด่น เลขเด่นล่างนะครับอ่าคงเวลามัน เวลามันน้อยนะครับเวลามันน้อย ก็ คงจะไม่ได้ บอกวิธี คิดนะครับคงไม่ได้ทวนวิธีคิดนะครับแต่จะเอาเลขเด่นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับว่า มันเด่นอะไรบ้างนะครับ สำหรับ สูตรสองตัวนะครับสูตรสองตัวมันมันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับสถิติ หกงวดแต่ผมยังไม่ได้ทำให้ดูถ้ามันผ่านถ้ามันผ่านงวดนี้ไปได้แล้ว ค่อยไปดูวิธีคิดกันนะครับเพราะมันสถิติมัน สั้นนะครับ อ่า เราไปดู สูตรเด่นเลยดีกว่าครับ เลขสำหรับสูตรนี้มันเดินสิบมาตลอดนะครับเดินหลักสิบมาตลอดนะครับ พอมางวดที่ผ่านมามันมันผิดนะครับมันผิด วิธีคิดเราได้บอกกันไปแล้วนะครับ เรา ก็จะดู เฉพาะตัวเลขที่เด่นแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรนี้จะได้สี่เก้านะครับงวดที่งวดที่ผ่านมามันได้แปดสามนะครับเลขออกศูนย์ห้านะครับ เราจะเพิ่มถ้าเราจะเพิ่มหลักสิบมันก็จะได้ แปดศูนย์สามนะครับเพิ่มไปสองมันก็จะได้สี่หกแต่ถ้าเกิดเราจะเพิ่มให้มันเป็นหลักหน่วยมันก็จะได้สี่เก้าหนึ่งนะครับเพิ่มสองแต้มเป็นห้าครับมันก็จะเป็นสี่เก้าหนึ่งนะครับสำหรับส่วนนี้ ผมจะเพิ่มเป็นเพิ่มตัวหลังนะครับเพิ่มตัวหลัง เอ่อเพิ่มตัวหลัง เป็น สี่ เก้าหนึ่งอันนี้ผมเพิ่มปรับไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณานะครับ ดูว่ามันจะกลับมาเดินหรือไม่จะกลับมาเดินที่สี่เก้าหรือว่าจะมามาเดินที่สี่เก้าหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ และสูตรนี้ สูตรนี้นะครับ มันจะ อ่าอันนี้หลุดสามงวดเราเลิกมองครับผมเลิกมองแต่ทำมาให้ดูเฉยๆครับมันได้เด่นห้าแปดนะครับ หลุดหลุดมาสามงวดติดพอครับไม่เอา อ่าสำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้แปดเก้ามันออก ศูนย์ห้านะครับ งวดนี้ อ่ามันหลุดแล้วก็เดินมาสองงวดแล้วก็มาหลุดนะครับเรามาลุ้นต่อว่ามันจะเดินไหมครับ งวดวันที่สิบหกทับสี่เราได้สามสี่นะครับสำหรับสูตรนี้สามสี่มันก็จะไปชนที่เลขสี่นะครับ จะไปชนที่เลขสี่ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ เริ่มใช้งวดวันที่หนึ่งทับสามนะครับมันก็หลุดงวดที่ผ่านมาผ่านนะครับได้ห้าหกเจ็ด เลขที่ออกคือศูนย์ห้านะครับ ออกอ่าได้ เข้าหลักหน่วยนะครับ สำหรับงวด ต่อไปนะครับงวดวันที่สิบหกทับสี่นะครับ เราทำได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เราก็ลุ้นกันนะครับว่าเก้าศูนย์หนึ่งเลขไหนจะมานะครับลุ้นให้เดินต่อนะครับลุ้นให้เดินต่อ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ <coughs> ถ้าใครชมก็ จดเอานะครับจดไว้จดไว้ดูนะครับสำหรับเลขเด่นล่างนะครับ งวดอ่าตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป เริ่มใช้งวดวันที่สิบหกทับสามเช่นกันนะครับได้ห้าหกเจ็ด เลขออกหนึ่งเก้า เริ่มใช้ก็หลุดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา กลับมาเข้านะครับเราทำได้แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์ เลขออกคือศูนย์ห้านะครับ ก็เข้าที่หลักสิบนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกทับสี่นะครับ เราทำได้สองสามสี่นะครับสองสามสี่ ลุ้นให้เดินต่อนะครับสถิติสิบเจ็ดงวดตอนทำนะครับ ก็ หลุดเป็นหนึ่งงวดสิบแปดเข้า งวดต่อไปเป็นงวดที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ห้าหกเจ็ดเข้าเลขห้า แปดเก้าศูนย์ เข้าเลขศูนย์ ถ้าเราสองถ้าเราสองสูตรนี้มาจับคู่กันล่ะครับ ถ้าสองสูตรเดินต่อนะครับเลขไม่ชนลองจับคู่กันดูนะครับ ลองจับลองจับคู่กันดู เก้าศูนย์หนึ่งจับคู่กับสองสามสี่นะครับ ก็จะได้ คู่โต๊ดนะครับ สำหรับ สูตรนี้น่าจะมีพ่อแม่พี่น้องรอคอยอยู่นะครับ สูตรนี้สามสูตรนะครับเลขมันไม่ชนกันนะครับ เลขมันไม่ชนกันสำหรับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเลขชนกันคือเลขห้านะครับ เลขห้าตัวเดียวก็เข้าเลขวิ่งนะครับที่ผมเน้นให้วิ่ง สำหรับงวดวันที่ สิบหกทับสี่นะครับสูตรที่หนึ่งเราได้สี่เจ็ดแปดสูตรที่สองได้เก้าสองสามนะครับ สูตรที่สามได้ศูนย์หนึ่งสามนะครับสำหรับสูตรหนึ่งกับสูตรสามนี้หลุดงวดวันที่สิบหกทับสามพร้อมกันนะครับที่ผมให้วิ่งเลขหกไป มันหลุดนะครับมันมาเข้าสูตรนี้สูตร สูตรสองนี้สถิติเดินยาวนะครับสถิติเดินเดินมายาวนะครับเดินยาว สำหรับงวดวันที่สิบหกทับสี่ได้เก้าสองสามนะครับเราก็ ลุ้นนะครับลุ้นดูนะครับว่า สูตรไหนจะเดินต่อแต่ถ้าทุกสูตรเดินต่อนะครับถ้าทุกสูตรเดินต่อนะครับ สองสูตรนี้มันชนเลขสามนะครับก็เอา เอา สามตัวนี้สูตรที่หนึ่ง ไปจับคู่กับสามนะครับ สี่สามเจ็ดสามแปดสามนะครับอันนี้แค่แนะแนวเฉยนะครับ แค่ผมแนะแนวเฉยเพราะผมก็ไม่รู้ว่าสูตรมันจะเดินต่อทุกสูตรหรือไม่นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ ดูแล้วก็ ปากกาแท่งหนึ่งกระดาษ เปล่าใบหนึ่งนะครับมาจดเอานะครับมาจดเอา กับเลขเด่นนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรต่อไป สูตรต่อไปเราเริ่มใช้ งวดวันที่หนึ่ง ทับสามนะครับ เริ่มใช้งวดวันที่หนึ่งทับสาม ได้สามห้าหกเลขก็เข้าเลขสามที่หลักหน่วยพอ งวดวันที่สิบหกทับสามนะครับได้สามห้าหกอีกเลขออกหนึ่งเก้าก็หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้สองสี่ห้านะครับเลขออกศูนย์ห้า ก็ เข้าเลขห้าที่ หลักหน่วยนะครับ งวดวันที่สิบหกทับสี่นะครับเราทำได้สี่หกเจ็ดนะครับสี่หกเจ็ด อ่าแล้วก็ลุ้นดูครับ ว่าสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับถ้าเดินต่อ อ่าเราก็คงเห็นแล้วนะครับว่าเด่นอะไรบ้างนะครับ เด่นเด่นเด่นมากคือเลขสี่นะครับ สูตรนี้ สูตรนี้เออ มันเนี่ยอ๋อให้ดูแล้วเนาะสูตรนี้ดูไปแล้ว สำหรับสูตรเลขเด่นล่างนะครับเด่นล่าง รู้สึกว่าจะเด่นที่เลขสี่นะครับเด่นที่เลขสี่ เด่นที่เลขสี่ เด่นที่เลขสี่แล้วก็ไปดูที่เลขสี่ครับเด่นที่เลขสี่แล้วก็ไปดูที่เลขสี่ ในสองสูตรนี้นะครับ เด่นเลขสี่เราไปดู ที่คู่ของเลขสี่นะครับคู่ของเลขสี่ นะครับ คู่ของเลขสี่แต่ถ้าสี่ไม่มา ก็ให้ดูคู่นี้ครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะให้ ไว้แบบนี้นะครับ เลข ที่ จะให้เล่นสองตัวล่างนะครับผมจะมี อ่า ผมจะให้เด่น สองคู่นี้นะครับ ไปอ่าไปกลับเอานะครับไปกลับเอา อ่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับให้ไปกลับเอานะครับ ถ้าตามสูตรดับถ้าสูตรดับเดินต่อยาวๆผมก็จะเน้นให้ชุดนี้นะครับ ผมจะเน้นให้ชุดนี้นะครับ ตัวกันคือตัวนี้นะครับตัวกันนะครับ เลขเด่นมันเด่นจริงนะครับแต่มันถ้าไปเจอเลขดับ มันเดินต่อมันก็ มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะ พร้อมใจกันดับพร้อมใจกันหลุดทุกสูตรก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ฝากแนวทางไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากแนวทางสองตัวล่างสูตรใหม่และประกบกับสูตรเก่าให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ